Let's go
ไอตอนที่พี่วิ่งหนีผีนี่ถ่ายไม่ติดมันเลยวะ
<laughs> วิ่งอย่างเดียวไงไม่ได้
ยังไม่เห็นตัวเลย
แต่แต่คือถ่ายอะไม่เห็นนะแต่ว่าตอนวิ่งคือคือรู้ว่าเป็นผอโรงเรียนอะ
ใช่
พอเลยเหรอ
เหรอพี่เห็นด้วยเหรอ
ตอน ก็ก็ที่พี่บอกอะพี่วิ่งถอยหลังใช่ป่ะพี่ก็หันไปมองผีเออแล้วพี่ก็ถ่ายรูปถ่ายรัวๆไม่ติดสักรูปเลย
อ๋อ
ถึงได้ตายไง
อะไรก็ไม่รู้
พี่โยตายเหรอ
ใช่
พี่โอตาย
ตายเมื่อวานแต่วันนี้ยังไม่ตาย
เมื่อวาน
ตอนไหนวะอ๋อ
ตอนที่ปังหนีอ่ะหนีหนีไปไหนไม่รู้อะ
ตอนที่ปังไม่เล่นอ่ะเออปังไม่เล่น
อืม
อ๋อ
บางบอกโอ้โหกูรู้สึกผิดเลย
มีหน้ามาหัวเราะ มันไม่รู้สึกผิดหรอกมินจริงๆ
อะไรอ
คือ
หอมนี่เรามากันสองคนอีกแล้วเหรอ
ปางน้ำตาไหลอ่ะ
หนุ่มๆคือไม่มาเลย
ตาไหล
ปากบอกไหวน้ำตาไหลถึงตีนไปม็อบมาละสิเรา
รู้ได้ไง
เอาว่าปัง
รู้เพราะเพื่อนพี่ก็ไป
ม็อบม็อบที่บ้านนี่แหละ
อ๋อถู
เออพี่บอก
ถูก
ถู
ไอ้กี้พ่อเมื่อกี้พ่อโทรมาบอกพ่อเมื่อกี้เมื่อกี้
อยากไป
เมื่อกี้พ่อโทรมาบอกเนี่ยลูกอย่าได้พ่อเล่นทวิตเล่นทวิตไหมบอกมาบอกว่าไม่
ไม่
อ่าอย่าไปฟังพวกมันอย่าไปฟังพวกมันไว้นะอย่าไปฟังพวกคอไว้นะลูกที่อากงอาม่ามีถึงทุกวันนี้ได้เพราะรอเก้า
พ่อเดี๋ยวเป็นสลิม
กษัตริย์ ไอ้เหี้ยพ่อผมเป็น
ยินดีด้วยคุณ
ไอ้เหี้ยพ่อเป็น
ซาลิม
คุณยินดีด้วยคุณ
สลิม
ไอ้เหี้ยแรกเขาคือพ่อผมปั้นรอเก้ารอรอเก้าอยู่ไงไอ้เหี้ยเขาบอกไอ้เหี้ยนี่ตัว
ได้ อืม
อ๋อ
ทำอาหารกินกูไอ้สัตว์
ไอ้
ไม่
ไม่
ปังบอก
เขาไม่ชอบ
แปลก
กูนี่สตันเลย
รอสิบแต่ชอบรอเก้าปะ
น่าน่าจะเป็นอย่างนั้น
รอสิบเขาไม่ค่อยพูดแต่เขาบอกให้รักกษัตริย์เข้าไว้เออ
ทำไมวะเขาให้เงินเราเหรอไม่เขาเอาเงินกู
อะไรอะไรก็บอกรักไว้ก่อนใช่ไหม
อันนี้ปิด stream พูดได้หมดใช่ไหมมิน
อ่ะเรียบร้อย
มินยังไม่ปิดใช่ไหม
พูดไปเหอะหอมยังพูดออกหอมยังพูดออกออก
ปิดไม่เป็น
stream หอมเลย
มันอาจจะเซ็นเซอร์ให้ก็ได้ไม่เห็นเป็นไรเลย มินเพราะมินก็พูดตั้งแต่ต้นต้นต้นแรกเลยเว้ย
หนูเอาเกลือไปโรยเหมือนเดิม
ช่วยถือกล้องหน่อยครับมีหกกล้อง
ถามพี่โอนะ โอ้โหเอาเอากล้องหายไปไหนหมดแล้วน่ะ
ไม่พอครับ
ช่วยถือกล้องหน่อยครับ
ไหนอะกล้อง
กล้องครับ
ทำไมสมันติกเยอะจังวะ
แล้วครับ อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวหยิบ อ่ะหยิบอ่ะหยิบกล้องแล้ว
เดี๋ยวนะทำไมขากล้องเยอะจังวะ
อ่ะมินหยิบกล้องไปสองกล้อง
กล้องไปสองอันไม่ใช่เหรอวะ
มินหยิบกล้องไปสองกล้องแล้ว
เธอเอากล้องมาวางขากล้องเดี๋ยวนี้เลยนะ
อ้าว วางไงอะ
กด F เออนั่นแหละ
F F
ถือไม่ได้วะ นะ
อันนี้วางไม่ได้เอ้า
โอเคปะ เอ้ย
ไม่มีใครมีอ๋อไม่มี
เออฉันถือกล้องไปกะไปฉายไปนะ เดี๋ยวฉันเอารีโมทแอร์ไปด้วยละกัน ฉันติดใจรีโมทแอร์ว่ะ
อันนี้อะไรอ่ะน่าเล่นอ่ะ
อันไหน
เท่าไหร่
อันนี้อะไรอ่ะ
เดี๋ยวค่อยเอาไปเอากล้องไปติดก่อน
อะไร
ปังไปเชียงใหม่ไหมปัง
คืออะไรอ่ะ หืม
ไปเชียงใหม่ไหม
น่าสนใจ
อืม
นี่
น่าสนใจหน่อย
ค่ารถไฟสองสองร้อยห้าเก้าใช่ไหม
หน่อย ใครบอกปะ
เขาพูดเรื่องนี้กันตอนไหนอะ
ทำไม่ได้เหรอ
ฮะไปรถคันไหนปังสองร้อยห้าสิบเก้าบาทรถคันไหนก่อน
รถไฟไม่เหรอรถไฟรถไฟ
มา เปิดแล้วนะ
รถไฟสามร้อยอาบห้าร้อยหกร้อยยิ่งตู้ชั้นหนึ่งคือพันเท่าเครื่องบินอะเข้าตั๋วเครื่องบินเลย
ออกยังพร้อมยัง
ที่เพิ่งไปดูมาวันนี้พร้อมแล้ว
อ่ะ
คันนี้คันที่ไม่ได้นอนไม่ใช่เหรอพี่หอม
พี่เธอจะไม่นอนไปเชียงใหม่เหรอเธอจะนั่งตูดบานไปใช่ไหม คือเลยนะไว้ฟังไม่ได้นั่งแค่แบบหัวลำโพงไม่ใช่นะ
<laughs>
เชียงใหม่อะปัง
จะจะแบ่งสองสองข้างบนคู่หนึ่งข้างล่างคู่หนึ่งไหม
เอามา เออที่เปิดไฟอยู่ตรงไหนอะฝั่งไหนอะ
เอ้ยทำไมมันดูเปลี่ยนไปหรือเราเข้าอีกฝั่งหนึ่งวะ
แต่มีไฟก็ไม่หลอกกูได้หรอกปัง
เด้อ ปีบ้า ปีป้าป้าปีปีปี เราไปไหน อ๋อแผนที่
แยกกันไหม
ก็แบ่งคู่เป็นสองสอง
จับคู่ไปดิจับคู่ไป หอมเพิ่งตามมา
ไอ้เหี้ย
อ่ะรอหอมก่อนรอหอมก่อน
มาแล้วมาแล้วไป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 
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนแลบลิ้นใส่หู
งั้นพี่ไปติดกล้องกับปังแล้วกัน
เอาให้สาวๆอยู่ด้วยกัน
ถามเธอ
ได้มิน
เอาไง
เอาว่ะ
พี่โอไปติดกล้องฝั่งไหนเราจะได้แยกกันไป
ว่าดี
ไปฝั่งนี้พี่ไปฝั่งนี้
ก่อน มินเราไปฝั่ง
แล้วพี่
ไปไปไป
นู้นกัน
แล้วพี่จะมองเห็นเหรอ
ใช่ นั่นแหละไอ้ปังดีมาก
ทำไมพี่โอไม่มีไม่มีไฟฉายเหรอ
สรุปไปคนเดียวอ่ะ
ไปมินไป
ไปกูจะไปผีไปหลอกมึง
เอา
จะไป
มือถือ
แต่
บีบคอมึง
ใครวะ เฮ้ยโทรศัพท์ดัง
เฮ้ยโทรศัพท์ซ้ายซ้ายซ้าย
อีกแล้ว
มา
ซ้ายเลยพี่โอ
เหรอ
นี่
ซ้ายซ้าย
มาเร็ว
มามามา
<laughs> กลัว
มานี่มานี่
พี่กลัว
ห้องไหนวะมินซ้ายหรือขวาวะ
พี่กลัว
กูไม่แน่ใจอ่ะห้องนี้ปะเช็ค
เอาขวา
เสียงมันดังมาจากข้าง
ก่อนเปิดก่อน
เดี๋ยวกูโรยเกลือเดี๋ยวกูโรย
บนน่าอีกแล้วอ่ะ
เอากูเปิดไม่ได้
ไม่ใช่ข้างล่างเหรอ
ข้างบนเหรอ
หอมได้ยินมาจากซ้ายอะพี่โอ
พี่ได้ยินจากซ้ายเหมือนกัน
อุ้ยเหี้ยหอมตกใจหอม
มีใครอยู่กับกูบ้างเนี่ย
ตกใจกันเองนะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยขวา
ผมโคว่าอยู่พี่
ข้าง
ข้างบน
โอ
บน
ข้างบนข้างบนข้างบน
ข้างบน ข้างบนเฮ้ยห้องใกล้ๆเราเลยหอมใกล้ๆเราเลย
ข้างบนตรงกลาง บนตรงกลาง
ผมโคว่าอยู่พี่โอ
เราขึ้นไปแล้วเจอแน่เลยหอม
อะไรอะไรปัง
ไม่ยังไม่เจอมันยังไม่ล่ามันยังไม่ล่า
ไม่ไม่หมายถึงว่าห้อง
มันให้เวลาเราห้านาที อ๋อเออกูว่า
ห้องไหนบอก
สาม
ห้องเดิม
ด้วยนะ
นาทีสามนาทีแล้ว
หอมทำไมหอมเดินเร็วกว่ากูวะกูห้องนี้
ก็กูกดชิป
กูกดชี้
ปังกูบอกให้มาด้วยกันมึงเดินแยก
กูห้องนี้ หอมกูห้องนี้
ไม่
ทำไมอะ
วางกล้องไว้แล้ว
ห้องนี้เหรอ
ออกวางกล้องกัน
กูห้องนี้
มึงอยู่ที่รถตอนไหนอยู่เนี่ย
นั่นไงโทรศัพท์อยู่นู่น
ไม่ผมวางกล้องไว้ตรงห้องให้ไอ้ห้อง
ไปไปขึ้นไปเอาไปขึ้นไปชั้นสอง
ห้อง ห้อง
เออเออโรยเกลือไว้
ไอ้ห้องโทรศัพท์ดังอ่ะห้องไหน
เอาไปขึ้นไป
นี่อยู่ปะกูเนี่ยขึ้นมา
ชั้นสองชั้นสองตรงกลาง ชั้นสองชั้นสองไปไปกับพี่ไป
ไปตั้ง กูมีกล้องอยู่กูมีกล้องอยู่ตั้งกล้องไงวะ
รอบนี้รอบ ตั้งตรงที่เห็นน่ะเนี่ยตั้งตรงเนี้ยก็ได้ตรงถังขยะนี่ก็ได้
กด F อ่ะ เปิดกล้องด้วยนะ
กูกูกูทำไม่เป็นเดี๋ยวรอพี่โอมาทำแล้วกันนะ
อืม
กูถือมาให้แล้ว
คลิกขวาเปิดกล้องจะวางก็หมุนดีๆกดคลิกซ้ายค้างมันจะหมุนให้
หมุนคลิกซ้ายโอ้โห
พอกูเดินมาปุ๊บไม่ร้องเลยเหรอโทรศัพท์
ไฟก็ไม่รอ
ประตูเปิดอยู่ปะ
กูเปิดเนี่ยกูเปิดอยู่เนี่ย
หนูเปิดไว้ ไม่ประตูไม่เปิดหนูเพิ่งเปิดเอง
แต่ห้องนั้นชัวร์ๆใช่ไหม
ใช่
ใครเปิดไฟวะ
น่าจะใช่นะ
กูเนี่ยแหละเปิด
ผมผมผม
หอมเปิด
พี่โออยู่ไหนรีบมา
อ้าว
ฮะไฟอยู่ตรงนู้นเหรอ
ใช่
เอ๊ะ
ทำห้องนี้ด้วยแล้วกันกันเหนียว
ไฟ ไฟไม่ได้อยู่ใต้
เออเออเออ
เผื่อจะเป็นห้องนี้
บันไดหรอ
มันอยู่ใกล้ๆกันอ่ะโรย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 ได้ยัง
ปกติไฟอยู่ใต้บันได
หมดแล้ว
โอเค
เดี๋ยวต้องไป
ห้องไหน
นี่ห้องหน้าพี่เลยเนี่ย
ห้องนี้หนู
ไหนเมื่อกี้มันดังอย่างเนี้ย
นี่ห้องนี้หนูว่าห้องนี้
ห้องไหนห้องเนี้ยเหรอ
เนี่ยแหละโรยโรยไว้แล้วอ่ะพี่โอเอากล้องไป
ใช่ เอ๊ะใช่ห้องเนี้ยที่ที่โทรศัพท์ดังใช่
ห้องเนี้ยเหรอ เมื่อกี้มันไม่ได้ดังนี่นะ
ดังนี่
อ๋อแต่เมื่อกี้ผมได้ยินมันชัดมากเลยนะ
อ่ะ
ตรงนี้เหรอ
นี่กล้องอยู่นี่กล้องอยู่นี่
งั้นตรงนี้เหรอ
กล้องอ่ะพี่โอกล้อง
มันมีตรงนี้มันมีตรงนี้อีกนะ
เธอจะถือทำไมมา
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เนี่ย
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
เนี่ย ห้องนู้นห้องนู้น
อุ้ยโรยเกลือหมดแล้วด้วย
ไหน
เอ่อรัฐ
ไหนห้องไหน
ห้องนี้นี่นี่มามา
ไหนหอมอยู่ไหนอะ
ไหนวะ อ๋อนะ
นี่อยู่นี่อยู่นี่
ดังต่อหน้าใช่ไหม
เออได้ยินแถวแถวเนี้ยยังไม่
ชัวร์ปะ
ไปอีกว่ะพี่ไปอีกไปอีก
มามา
โอ้โห
หรือว่าข้างล่างวะ
อุ้ยน่าจะซื้อเกลือมาอีกอ่ะไม่พอ
ไว้ชั้นล่าง
มันไม่บอกน่าจะซื้อ
ไม่น่าใช่มั้งผมอ๋อไม่ใช่ห้องนี้
ไปแยกแยกสองแยกสองสองไปเช็ค
เออหอม
นี่บันไดมันมีอยู่ฝั่งเดียวนะ ถ้าเราลงก็ลงตรงนู้นอะ
จริงด้วย อันนี้ผมไม่อยากฟังมันแฮปมันแห่ หลอน
ห้องนี้ไม่มีโทรศัพท์
ข้างล่างแน่เลยอะ
แต่เสียงข้างบน
แล้วเมื่อกี้บอกข้างบน
เออแต่เสียงมันอยู่เหมือนอยู่ข้างบน
มันหลอกเราแน่เลย
มันจูบมันเล่นเล่น
ใช่มันเล่นลิ้น
เอ้า
นี่ไงไฟอยู่ห้องนี้
ห้องไฟ
ทำไมไฟอยู่ตรงเนี้ยเมื่อกี้ปังมันเปิดไฟข้างล่างไม่ใช่เหรอวะ มีมีนี่เปิดสองจุดเหรอ
เปิดไง
ไม่รู้อ่ะลองปิดไว้ละ เนี่ยได้
เปิดเปิดเปิดไว้
เข้ามาเช็ควีจากับหอมไม่ได้อยากเจอ
ไหน
กระดานผีถ้วยแก้ว
หอมอยู่ไหนวะ
เออเล่นนั้นไหนไม่เจอกระดานผีลูกแก้วเลย
ลองดูต้องดู
ปัง
เออ
หอมอยู่ไหนอะ
อยู่ในห้องไงมีนห้องเดิมมึงออกทิ้งกูไปอีกแล้ว
งั้นฝั่ง
เอา
ปังงั้นเราลงไปข้างล่างอะ
ไหนอะห้องไฟเหรอ
ไม่ได้เหรอแล้วไม่
เออ
เออห้องไฟใช่
กลับไปเอาของเหรอ
เนี่ยพี่มีกล้องอยู่แล้วสองตัว
ไหนวะหอม
อยู่ข้างในห้องแล้ว
ถ้าว่างเดี๋ยวก็ว่างอ่ะ
อ๋อกูเห็นแล้ว
จ้า
เดี๋ยวไปเอาค่ะ
ไม่น่ามีว่ะ
ไม่เหรอ
เออไม่เห็นเลยอะ มันจะอยู่ตรงไหนวะ
ฟังด้วยนะมันอยู่ข้างล่างข้างบน
อะอะไรอะ
ไอเสียงโทรศัพท์อะ
มีเรากลับไปรถไปเอาของกัน
อะอะไรนะพี่โอ
ได้
เสียงโทรศัพท์อะ
หอมจำทางออกได้เหรอ
ไม่รู้อะถ้าผมว่าข้างล่างน่ะมันน่าจะ
ฮะ
ใช่ใช่
ข้างล่างเนี่ย
จำทางออกได้เหรอ
ข้างล่าง
เดินเอาเดี๋ยวก็เจอ
วิฝั่งนี้เราไม่เคย
เฮ้ยห้องชั้นสองมันไอ้นี่อยู่เหมือนกันนะเฮ้ยปิดไฟอีกแล้ว
วิหอม ไฟดับ
เปิดไฟหน่อยไปไปเปิดไฟกัน
เอาไป
หอมปะ
พี่โอเขาไม่เปิดไฟแล้วเรา
เอาของก่อน
โอเคงั้นเราเดินเดิน
เดินไปก่อนมิน
เอาของก่อนนะ
ของที่รถอีกเหรอมีอะไรให้เอาอีกอะ
ยังไม่เช็คหนังสือหนังสืออะไรเลยพี่
ปังเปิดไฟ
เออ
เปิดไฟก่อน
เออ แล้วยังหาไอซีแล้วยังหาห้องไม่เจอเลยอะ
เปิดไฟให้เขาก่อน
เปิดไฟยังเนี่ย
ไฟไฟอยู่ข้างบนไฟอยู่ข้างบนนะไฟอยู่ข้างบนนะ
ไฟอยู่ไหน เอ้า
เอาข้างล่างไม่มีเหรอ
อ่า
ข้างล่างตอนนั้น
เอาเมื่อกี้ไงไม่ผมเปิดแค่ไฟตรงนี้
ฟัง อ๋อ
<laughs> พี่โองงอะไร
แล้วไฟอยู่ข้างบนเนี่ย
ไฟไฟชั้นสองผมเมื่อกี้ผมไปผมเมื่อกี้ผมไปเห็นมาแล้วอยู่ตรงที่เราผ่านมาอยู่ในห้อง
ใช่ก็ในห้องอันนั้นไงก็ที่หอมเจอไงพี่
ก็ห้องห้องนั้นไง ไปเปิดอะไรงั้นอะเดี๋ยวพี่ไปเอาของ
มินทำไมกูไม่เจอทางลงสักทีวะ
เออกูก็เหมือนกันหอม
เราเดินวนเป็นวงกลมเนี่ย
หรือข้างหน้าเราปะนั่นไงบันไดหอม
เออเห็นแล้วไป เฮียขำว่ะ
อันนี้อะไรอ่ะอยากใส่เอ้ยอยากลองใส่อยากลองใส่
ไอสัตว์เดินหาทางทางลงไม่เจอ
ใส่ไปได้เอาไว้แนบกำแพง
นี่อะไรวะ ติดไงอ่ะเอาไม่เห็นได้เลย
เอาอะไรมาแนบแล้วพี่โอ
เอาไว้แนบกำแพง
อันนี้ไม่ทำอะไรอ่ะ
มันเอาไว้แนบกำแพง
ใช้ไงอ่ะใช้ไม่เป็นอ่ะ <laughs> อันเนี้ยอันนี้ใช้ไง
ฮะ
อันนี้ใช้ไง
มาเร็วมินมาเร็วมาเร็ว
มามามา
ไหน
อันนี้ใช้ไง
กูเดินติดติดหอมเลยไม่ต้องกลัว
ไว้ติดกำแพง
เอาติดหมดเลยอันเนี้ยอันเนี้ย
คือเปิดไฟเสร็จยังวะ
เออ
กูจะเดินออกถึงทางออกแล้วเออเนี่ยมันมีเขียนว่า exit ตรงนี้แล้วก็เดินออก
ไหนว่าหอม
เดี๋ยวแป๊บนะ
ข้างบนหัวเนี่ยมันเขียนไว้แล้วก็เดินออก
เอาอะไรที่ใช้เป็นไปก่อนเดี๋ยวปังไอ้พวกเซนเซอร์อินฟราเรดพวกนี้อย่าเพิ่งเลย <laughs> ให้หอมมาจัดการเลย
อ๋อเหรอ เอาพี่บอกจะเป็นด้วยโอ้
พี่ใช้ไม่เป็นเหมือนกัน
หอมหอมเล่นเซนเซอร์เป็น
ที่จริงเอาไว้ในห้องที่มีผีอะแหละ ถ้าถ้าเซนเซอร์ดังก็นั่นแหละ
เดี๋ยวหนุ่มหนุ่มหนุ่มนี่คือออกมาข้างนอกก่อนเราอีก
มันไม่ได้ดังพี่มันแค่ไฟขึ้นเออ
หนุ่มๆป๊อต
กูก็โรยเกลือเต็มที่เลยอีผีมึงแกงกูข้าวหลังซื้อมาสิบกระป๋องแหละ
ไอ้ปังอะ
เออเดี๋ยวกูซื้ออีกรอบได้ไหม
เนี่ยดูดิเราเจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบแปดของเขายังแปดสิบห้าอยู่เลยดูดิ
เออทำไมมันทำอย่างเงี้ย
เร็วมาติดกล้อง
มินมือว่างวะ
มือเหรอ ว่างอยู่
เออ อุ้ยหมดเวลาแล้วเนี่ยหมดเวลาเนี่ยเอามามาช่วยถือชื่อผีเขียวไปอันนึง
มามา หมดเวลาอยู่แล้ว
สีเขียวอันไหนวะ
แล้วนี่เปิดไฟยังอ่ะ
ไอเนี้ยนะ
ดูชื่อผีก่อนเออเอที่หอมถือ
ยังไม่เปิด
เออ
เดี๋ยวนะหอมอ่านก่อนโอ้ยรอบนี้ต้องอย่าลืมเปิดซิงค์นะต้องถ่ายรูปซิงค์อีกแล้ว
ยังไม่เปิด
โอ้โห
แล้วก็ถ่ายรูปผีเอ้ยรอบนี้ไม่ต้องใช้ของอะไรเลยไม้กางขงกางเขนก็ไม่ต้องใช้
โอ้โหแล้ว ซิง ซิงอยู่ไหนวะ
ซิงค์ในโรงเรียนอยู่ตรงไหนจ๊ะอยู่ห้องน้ำมาปังเพียบเลยอะ
ไปเปิดเลยหนุ่มๆเมื่อกี้ทิ้งสาวๆให้ออกมาสุดท้ายเลยนะ
ไปเปิดไฟก่อนไหมเฮ้ย
บนอ่ะผมว่าชั้นบน
ข้างล่าง
ชั้นบน
ข้างล่างชัวชัว
ผมว่าชั้น
เราพก
ชัวร์
บน
ยาอย่าเพิ่งพกยา
ข้างล่างชัวชัว
เราเรา
ตามมา กลัวอะไรถามจริง
หอมแล้วเขาต้องหยิบอีสีแดงด้วยไหมเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยว ไม่มีใครถือ ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
หยิบสีเขียวอย่างเดียวใช่ไหมเขาหยิบไปแล้วนะ
อยู่ห้องคนเดียวอ่ะอยู่ห้องคนเดียว
ใช่ไม่ใช่อยู่ใน
เออมิ
น่ากลัว
ห้องนี้ไม่ใช่อยู่ในห้องนี้
นมินหยิบสีแดงมาเดี๋ยวหอมทิ้งสีแดงแล้วหอมจะเอา
นะ
ห้องนี้มีอะไรไหม
ไฟม่วง
ไม่มี
งั้นเขา
ไป
งั้นเขาทิ้งสีเขียวนะ
สีเขียวไม่ต้องทิ้งอ๋อมือเต็มเหรอเอาสีเขียวมาทางนั้นอะ
อ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปังทิ้งผม
อ่ะหยิบแล้วก็
ปังขึ้นไปเปิดไฟกัน
มามา
เออมือเต็มงั้นเขาหยิบแต่สีเขียวนะ
จ้ามาเลยมาเลย
ขึ้นไปเปิดไฟขึ้นไปเปิดไฟก่อน
นี่ประตูไหนวะ ดูดูกล้องให้หน่อยดิ <laughs> ไอ้นั่นอยู่ไหนไอ้ไฟไฟ
มาพี่รู้พี่รู้มาตามมา
ไปไปพร้อมแล้วหอม
แหม
ไปเลยไป
เนี่ยข้างล่าง
เราต้องเดินไปพร้อมๆกัน
ข้าง
มินถือ
หอม
ล่าง
รีโมทแอร์ไว้ก่อน
ถืออยู่ถืออยู่
ข้างล่างชัวร์ๆข้างล่างชัวร์
เดี๋ยวหอมช่วยหาเดี๋ยวหอมช่วยหาพี่โอ
เออละ
ข้างล่างเมื่อกี้พี่ได้ยินอีกรอบหนึ่งข้างล่าง
อะไร
เปิดไฟยังอ่ะอยากเปิดไฟสักที
ฟังมานี่ ฟังเนี่ยซิงค์เต็มเลย
เปิดไฟยังทุกคน
หาอยู่หาอยู่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
ซิงค์ในห้องน้ำเพียบ
โอเค
เออ
ก็ยังชั่วหน่อย
ไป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 ออกไปเถอะ
นี่เราก็รอรอดูว่าห้องไหน
รอฟัง
ฟังมาลงลง
สิบหก ไปไหนข้างล่างเหรอ
ไม่น่าใช่
ไปลงมันอยู่ข้างล่าง
โอเคโอเค
เฮ้ยห้องนี้อาจจะมีกระดานผีถ้วยแก้ว
โอเคเดี๋ยวช่วยหา
ดูดูรกรก
พยายามจะวิ่ง
มันจะเป็นยังไงอะกระดานผีถ้วยแก้วอะ
ก็เหมือนเหมือนที่เราเล่นกันเลยมีตัวอักษร เอ บี ซี อะไรพวกเนี้ยแผ่นยาวๆ
เฮ้ยเฮ้ยได้ยินเสียง
เฮ้ยอยู่เฮ้ยเสียงอยู่ข้างซ้ายเรา
ซ้ายซ้ายเรา ซ้ายเรา
อยู่ข้างล่างใช่ไหม
เรียบร้อย
ใช่
ข้างล่างเห็นไหมบอกแล้ว
ห้องนี้หรือเปล่าวะ
ไม่ใช่ผม
ไม่
เนี่ยไม่ไม่แน่ใจว่าห้อง
เอ้ยนี่ห้องนี้แน่น่ะ เนี่ยพี่พี่เดินเดินมาพี่เดินมา
ห้องโรงยิมเหรอ
เออเหมือนห้องลงยิมนะ
โหแล้วโคตรใหญ่นี่ไงสวิตช์ไฟ
เออเปิดไฟก่อน
ห้องนี้ห้องอะไรอ่ะ
ห้องขวาอ่ะปัง ขวาขวาห้องน้ำเนี่ยเนี่ย
เฮ้ยไม่ใช่มินไปอีกไปอีก
ข้างหน้าเห็นปะ
นี่ป่ะนี่ป่ะ
ข้างหน้าซ้ายนู่น
อยู่ไหนวะหอม
นู่นเหรอ
นู่นนู่น รอหอมดีกว่า
ไหนไหนกำลังเดินไป
อยู่ไหนอ่ะ
ปังอุ่งเข้าไปเลยเหรอ
เอาหา
หอมห้องไหนวะ
ไอ้เหี้ยมันจะมามันจะมาแห่ใส่ผมอีกไหม
เที่ยวอยู่ห้องไหนออกมารับสิหนูไม่เห็น
เออ
หอมอยู่ไหนอะ
อยู่ข้างล่างเนี่ยตรงบันไดเนี่ย
อยู่ใต้อยู่ตรงบันไดเนี่ย
เฟรมเล็กตก
บันไดฝั่งซ้าย
ฝั่งที่มีเสียงเสียงไอเนี่ยเสียงไอ้นั่นแหละ
โทรศัพท์อะ
เดินมาเดิน
หนูเดินตาม
อ๋อเห็นแล้ว
มาเลี้ยวขวาเนี่ย
เสียงมา
มาดิ
ผีไม่อยู่กับผม
เฮ้ยแต่เสียงเราเมื่อกี้ได้ยินใกล้มากกว่านี้นะหอมหรือเปล่า
นู้นปัง
เออ
นะ
ห้องนู้น
มันหลอกเราวะ มันแกล้งเราอะมิน
นู้นอีกเหรอ
เนี่ยห้องเนี้ย
หืมแกงเก่ง
หนูว่าเสียงเสียงมันสูงไปด้วย
มีใครเดินมาถึงห้องนี้ยัง
มินน่าจะเดินวน
เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ห้องนี้ห้องนี้
สี่องศาสี่องศา
ห้องนี้เราเคยมา
สามองศาห้าองศาห้องนี้แหละห้องนี้ห้องนี้
เฮ้ย
สี่สี่สี่
เฮ้ยผี ผี
ถ่ายถ่ายถ่าย
เมื่อกี้มันแค่ใส่ ไปไหนแล้ว
มันแค่แห่
ห้องนี้ห้องนี้
เหลือสองแล้วเหลือ
บอกแล้ว
เฉยๆ
เฮ้ย
สองแล้ว
ว่าห้องข้างล่าง
เฮ้ยอย่าพึ่งดิผมจะเข้าไปตีเอามาทำไม
อ่าอ่าอ่าเข้าเข้าเข้าสี่ตรงนี้สี่
เฮ้ยนี่ไงดัง
เนี่ยเห็นปะบอกแล้ว
มินมินติดมินติดสีแดงไว้ตรงนี้เหมือนกัน กับ
เอ้ย
ไม่ได้
สีเอ้ยเอ้ยสีเขียวสีเขียว
กูหยิบสีเขียวกูหยิบสีเขียว F
เออสีเขียวสีเขียว
ออนดอทำไม่ได้
โหโทรศัพท์ดังมาก
รับรับรับโทรศัพท์รับโทรศัพท์มาฉีมาฉี ผีอยู่ห้องนี้แหละ
น้องแม่งอยู่ข้างใน
คน
ห้องนี้แหละ
แล้วกล้องอ่ะเอาห้องนี้ใช่ไหม
ไม่มี fingerprint
ปังเปิดกล้องยัง
เฮ้ยห้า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 หอมห้า
ฮ่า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 
ห้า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 
กล้องเปิดยัง
เฮ้ยทางออก
มาฝั่งนี้
เปิดแล้ว
อยู่นี่
เร็วฝั่ง
เปิดแล้ว
ทางออกอยู่นี่เร็ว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 
นี้
อันนี้มานี่ปัง
ออกมาก่อนออกมาก่อน
เมื่อกี้
กล้อง
ประชุมกันก่อน
ขึ้นห้าเมื่อกี้
เปิดเหรอ
ประชุมกันก่อน
เมื่อกี้ขึ้นห้าเลย
เสร็จแม่งเลย
ขึ้นห้าป่ะใส่เลย อี เอ็ม เอฟ level ห้า
นี่ฮะนี่ฮะ
อี เอ็ม เอส อันแรกเลยนะ
เดินอ้อมได้ปะวะ
โอเค
เดี๋ยวเพิ่งเดิน
น่ากลัว
แม่ง
นะ
แล้ว
เดินที่ไกล
อี เอ็ม เอส เวลห้า
ห้องเดิม
อ่ะทางนี้ไปไหม
โอเคมีเอาไปเก็บได้เลยไม่ใช้แล้ว
ปะ
ตอนนี้มันอยู่หลังโรงเรียนอ่ะเดินอ้อมนู่น
เอาว่ะเรามาหลังโรงเรียนเลยว่ะ หูแม่งเฮี้ยนว่ะรอบนี้เฮี้ยนว่ะเห็นมาสี่คนนี่เฮี้ยนเลยนะ
เออว่ะ
แม่งแห่ใส่หูเมื่อกี้
ได้ยินเหมือนกัน
เออเมื่อกี้แบบได้ยินเสียงชัดมาก เสียงผู้ชาย
น่ากลัว ไม่รู้ว่าผู้ชายผู้หญิงไม่รู้นะเหมือนกัน
พี่ทิ้งของไว้หมดเลย
อ้าว
ตกลงกล้องเปิดแล้วใช่ไหม
ทิ้งของไว้ทำไมอะพี่
ทางนี้มาได้ปะเฮ้ย
อะไร
ทางนี้ก็มาได้เหรอ
เอ้า
สนามบอล
ได้
ไม่ใช่ไม่ใช่
มันต้องออกไปไปไม่ได้เหรอ
ไม่ใช่ อันนี้อยู่หลังโรงเรียนเราอยู่หลังโรงเรียน
นี่คือว่า
เราอยู่หลังโรงเรียนนะคะ
โหโคตรหลอนเลยหลังโรงเรียน
ไม่เคยมาเลยนะ
แล้วถ้าไม่มีทางเดินไปหน้าโรงเรียนเราก็ต้องเดินทะลุตึกอีกนะ
โคตรสุดยอดอ่ะ
นั่นไงกูว่าแล้ว
นี่ไง
อะไรเหรออ๋อ
ทะลุมีก็ได้นี่
ทะลุตึก
ไปวิ่งนะวิ่ง
ไอ้
เฮ้ยประตูยังไม่เคยเปิด
ประตูที่ไม่เคยเปิด
วิ่งนะ วิ่งไปทางขวาไม่ได้ด้วยเมื่อกี้พี่ลองไปแล้ว นะตรงไปวิ่งเลยตรงไปตรงไปเรื่อยๆ
เอาแล้ว
ตรงอย่าง
เอา
ตรงไปสุด
เดียวใช่ไหม
แล้ว
ตรงสุดเลย
โอเคมีคนจำทางได้ว่ะ
แชะแชะ
ตกใจใครถ่ายรูป
เออ ถ่ายทำไม
เซลฟี่เซลฟี่
เหมือนเราอยู่ในรถคันเดียว
<laughs> ใส่เกียร์หมา
เออ
มันจะลมทางเลยนะแน่
สุดทางเลยเหรอพี่โอ
สุดทางเลย
<laughs> แต่เมื่อกี้มันอยู่ชั้นบนใช่ไหมหรืออยู่ชั้นล่างวะ
ที่อยู่ชั้นล่าง
อุ๊ยมันเรียกอีกแล้วมันเรียกร้อง
โหแล้วนี่
อยู่
นี่
เฮ้ยมันไม่ต้องเล่น
ชั้นล่าง
เราเดินวนอ้อมโลก
โทรศัพท์
นี่คือแบบ
เด็กเวร
ขอให้ประตูล็อก
ไปแล้ว
ไม่อยู่แล้ว <laughs> พี่โอ
โอ้ย
แล้วไอ้เหี้ย
มาขึ้นรถไปเลย
เพิ่งเลเวลห้าเองนะเราเราไม่เห็นเจอร่องรอยอะไรเลยนอกจาก E เอส
รู้ปะ
เนี่ย
เวลา อี เอ็ม เอส ขึ้นเร็วห้าทีไรแม่งเจอแต่ผีโหดทุกที
อ่ะ
มันโหดไงแบบว่าอาฆาตแรง
ผีเฮี้ยนเนี่ยมากันสี่คนเฮี้ยนเลย
แต่เมื่อกี้ยังไม่เจอ fingerprint นะ
เดี๋ยวไปดูกดออฟก่อนแล้วก็วางหนังสือไว้ยังไงต้องไปเข้าไปอีกรอบอยู่แล้ว
หนังสือวางไว้ยัง
ตื่นกันหมดเลยเมื่อกี้ไอ้เหี้ยเล
วาง
วางแล้ว
เวลห้า
ไปแล้วเหรอ
วางแล้ววางแล้ว
วางไปแล้วเหรอ
งั้นกูทิ้งกูทิ้ง
ใช่
อี เอ็ม เอส เลยนะ
ทิ้งไปเลย
ได้เลย
ใครกดกล้องไว้ <laughs> เย็นๆ ไอ้ปาน
แล้วให้กูเอาอะไรไปอีกให้กูเอาอะไรไป
ทำไมเหรอ
แต่แต่ sound sensor มันติดยังไงวะ
กล้องมันหมุน มองไม่ทัน
ให้กูเอาอะไรไปเฮ้ยให้กูเอาอะไรไปไหม
ห้องไหนห้องนี้เหรอ
ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ห้อง
ไม่ใช่
ห้องไหนวะหรือห้องล่าสุด
ไม่ใช่ไม่ใช่ห้องนี้ ห้อง ใช่กล้องนี้เต้
หอมเอาเครื่องสีแดงไปแล้วก็ที่คุยกับผี sanity เท่าไหร่แล้ววะ
เออ
หอมให้เขาเอาอะไรไป
อุ้ยหอมพี่โอเหลืออุ้ยเราเหลือหกสิบทุกคนเลยอะเติมก่อนเติมเลยไหม
ขอพี่
กินยากินยาเลยกินเลยก็ได้
เติมอะไรก็ได้
เติมเลยปะกินยาเลย
แงบแยบโอ้โหแม่ง
ปังมาวางไว้ลงยิมเหรอ
ยาชูกำลัง
ผมวางไว้ลงยิมอาทิตย์หนึ่ง
ไม่ใช่ห้องเนี้ย ห้องกล้องไม่ได้วางเอียงอ่ะจำได้เออห้องเนี้ยแหละห้องเนี้ยแหละเออใช่
ห้องเนี่ยเหรอ
ไหนสุ่มหัว
ห้องเนี้ย
ห้องนี้เออเออห้องนี้แหละ
กล้องไม่ได้วางเอียงกล้องวางตรง
เฮ้ยเฮ้ยมันขึ้นขึ้นโอ้โหขึ้นสิบแล้วเนี่ย
แล้วอ่ะ
เฮี้ยนจัดเลยมันออกล่าเรา
เออเนี่ยเนี่ยขึ้นสิบแล้ว
ไม่มีกดออฟงั้นอ่ะ
ก็คือตอนนี้ได้แค่อันเดียว อี เอ็ม เอส
Phantom Banshee Jinn Revenant Shade วันนี้โอ้โหแต่ละตัว
ก็พี่โอบอกว่าถ้าไม่มีถ้าบอกว่าไม่มี fingerprint แล้วก็ไม่มี อะไรนะ Ghost Orb เหรอ
ดูเราไม่มี ghost orb อ่ะปังลองนั่งปังนั่งจ้องอยู่อ่ะปังหลับอ่ะ
สรุป ให้
จ้องจ้องจ้อง
ให้กูเอาไอ้นี่ไปไหมเครื่องวัดอุณหภูมิไปไหม
เดี๋ยวพี่เอากล้องไปติดอีกตัว พี่เอาอะไร
เฮ้ยใจ
ถือไปยังอ่ะยังไม่ถือใช่ปะ
กูยังไม่ได้ถืออะไรเลยนอกจากไฟฉายกูเนี่ยตอนเนี้ย
กินยากันหมดแล้วเหรอ
ไม่
กินยาแล้ว
ไออุณหภูมิมีคนเคยถือไปแล้วยัง
อุณหภูมิยังแต่ปังถือยังปังถือไปนี่อุณหภูมิอ่ะ
โอ้โห โอ้ยทำไมอ่ะไม่ก็เรารู้ห้องแล้ว
เฮ้ย
ไม่ปังถือไปแล้วมันขึ้น freezing ปะ
ไม่อ่ามันไม่
ติดลบปะ
freezing ก็คือละครออกจากป่านะพี่โอ
แต่ว่าควันไม่ออกจากปากนะไม่ต้องเอาไปหรอก
ควันว่าออกจากป่า
เออเอาไม้กางเขนไปเผื่อไหมล่ะ
ไม่เอากล้องไปดีกว่า เออมาต้องเขียน
พี่งั้นมันก็ต้องมีอย่างใดอย่างหนึ่งตอนนี้ผีแกล้งเราอยู่เพราะไม่งั้นไม่ไม่มี ghost orb อย่างน้อยมันต้องมี fingerprint เว้ยมันถึงจะไปด้วยกันได้
ใช่มันต้องแกง
งั้นก็ไป
เอาอะไรไป
เราก็ต้องเข้าไปอยู่แล้ว
เหลือ
จะเอาอะไรไป
ตอนเนี้ย
spirit box อีกอย่างหนึ่ง หนูถือไปละ
เราต้องเข้ากันอยู่แล้วแหละเราต้อง ไปตื่นเต้นกันอีกรอบ
ผมว่ามินถือไฟฉายม่วงไปอีกรอบดีกว่า
ไปฉายม่วง
ต้องใช้ไฟฉายม่วงด้วยนะ
โอเคกูถือม่วง กูถือม่วงกับธรรมดาไปให้
ปังปะ เอาเซ็นเซอร์ไปติดปะตรง
แบบกินข้าว เสร็จแล้ว
กูถือแค่ไฟฉายม่วงไปนะ
กินข้าวโอเค
กับไฟฉายธรรมดานะ
ได้ได้ได้
โอเคนะ
ได้จ้า
โอเค
ที่ควรจะเอาไม้กางเขนไปไหม
งั้นเดี๋ยวกูสับเป็นไฟฉายธรรมดาก่อนถ้าอยากได้ไฟฉายม่วงบอกกูจะได้เปิด พร้อมยัง
ก็เดี๋ยวไปเปิดตรงห้องนั้นเลย
ไปถึงห้องนั้นนะไปเปิดห้องนั้นเลย
ได้ได้
มีใครมือว่างอีกไหม
ที่มือเต็มไม่ถือกล้องกับไอ้เครื่องเนี่ย
มือ
อยากลอง
อยากถือ motion sensor ไป
อ่ามือผมว่าง
ฟังถือได้ป่ะ
ว่างว่าง
แต่ไม่ต้องหรอกเพราะเราเห็นอยู่
ว่างผมว่างผมว่างผมว่าง
เอาเหรอ โอเคเอาไปเลยเนี่ยอยู่ข้างล่าง
อันไหนไอ้นี่คืออะไร
ข้างล่างสีฟ้านี่แหละเดี๋ยวเอาไปติดที่ผนัง
ที่ฟ้าคืออะไร ที่ฟ้าคืออะไร
motion sensor
ไม่เนี่ย
แต่มันต้องเก็บไว้ดูที่จอ
คือ
motion เหรอไม่เอาอินฟราเรดไปเหรอ
เอาไปแล้วไงอินฟราเรดเอาไปแล้วติดไปแล้วไงพี่
หรือว่าเอาอินฟราเรด อ๋อ แบบ อืม
ก็ห้องนั้นหนูติดไปแล้วตัวนึงจะให้ติดอีกเหรอ
รีบกว่ากูก็น้ำหอมนั่นแหละ
ออกไปทางซ้ายด้วยประตูซ้าย
ไปทางไหน
เอ๊ะ
เอ๊ะ
กดผิดอีก
เอ้ยใคร
ผีชื่ออะไรวะผีชื่ออะไรแป๊บนึงแป๊บนึง
แล้ว
เออเออไปดูชื่อผีดิลืม
กดผิด ถ่ายรูปอีกแล้ว
ผีเวนผีเหี้ย
อยู่ดิ
ผีเฮี้ยนเฮ้ยมันมันขึ้นสงบแล้วมันหาเราไม่เจอ
หรี่ไฟแป๊บ
มันชื่อ
ผีชื่อคริส ทอมสัน
อืม
สามารถโจมตีได้เมื่อแม้ว่าเราจะอยู่กันหลายคนไป
คริสโตเฟอร์
แล้วแล้ว
อ่าได้ได้ก็อยู่
คริสโตเฟอร์จอห์นสันโอเค
หลายคนนั่นแหละดีแล้ว
คริสโตเฟอร์โรบิน
ซ้ำก่อน
คริสโตเฟอร์จอห์นสัน
We
ชื่ออะไรนะ
are the champion
ทำไมเข้าทางประตูกลางทุกคนเลย
เอาไปทางไหนอะนำเลยอะ
เอาไปด้วยนะ
เย้เท่
เอาพี่โอหายไปไหนอะ
We are the champion
เฮ้ยหอมพี่โออยู่นี่ไป
มามา
อ้าวทำไมบอกไม่บอกว่าไปซ้ายอ่ะ
เออ
บอกแล้วว่าให้ไปซ้ายกัน
ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยิน
บอกจริงๆไง
ณัฐพงษ์ณัฐพงษ์ชงกาแฟ
อะไรครับเนี่ย
นามสกุลเป็นอย่างนั้นเหรอวะ
ไม่ใช่หามากรชงกาแฟ
We We will we will rock you
เฮ้ย
ไปดันเตีย
ไม่รู้ได้ ถ้าเข้าแล้วมันปุ๊บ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 อะติดไงอ่ะอ๋อติดได้เลยเหรอ
ไม่คือ ติดได้เลยแล้วก็หยิบได้
แล้วไงต่ออันนี้คือไว้เห็นผีอะถ้าเดินผ่านผีจะมันจะตื้อใช่ไหม
ไม่มันต้องไปดูที่จอ
ถามไปเครื่องนี้ดูหน่อย
อ๋อ ไอไหนถึงไฟอะนะ
ไอ้ที่พี่หอมให้ผมเอามา
พี่โอแล้วไอ้ที่พี่โอถือมันคืออะไรวะ
อ๋อ เอาไปแปะไว้ มันต้องดูที่จอเว้ย
ไม่รู้ พี่
แล้วเอามา
มันมีคนมา
ก็ไม่รู้
ทำไมวะ
เฝ้าที่รถ
เหมือนกัน
ไปทางไหนอะ เอ้าหายไปไหนกันหมดอะ
ตรงไปตรงไปตรงไปเลยตรงไปประตู
นี่ไงหอมอยู่นี่ตรง
อ่าห้องสุดท้ายเลย
ผมหายผมหายแล้ว
ห้องสุดท้ายริมซ้ายเลย
ผมตกใจ
อยู่ด้วยกันไงอยู่ด้วยกัน
ทำไมเป็นพี่คนเดียวที่จำแมปได้วะ
เก่งว่ะ
อยู่ตรงไหนอะพี่หอม
ซ้ายอยู่ห้องซ้ายห้อง
ซ้ายนี้เลย ห้องนี้เลยนะ
ซ้ายนี่เหรอ
ซ้ายใช่
นี่เหรอ
ใช่ใช่
เอาไปติดข้างในห้องเลยปังตรงผนังอะ
อ่ะ
ข้างในไหน
กูเปลี่ยนเป็น
อันไหนก็ได้ ติดข้างหน้านี่ก็ได้
กูเปลี่ยนเป็นรีโมท ม่วงให้แล้ว
ไอ้เครื่องเมมนี่มันทำอะไรได้เอ้ยมันเขียนมันเขียน
โอเค
ไหน
มันเขียนมันเขียนถ่ายรูป
จริงเหรอ
มัน เขียน
Are you Are you alone?
เซฟฟี่เซฟฟี่ ไปแล้วสัตว์ไม่อยู่แล้ว
มันตอบเหรอตอบปะตอบปะ
Where are Where are you? เฮ้ยตอบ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 
มันตอบอย่างนะ
กลับกลับกลับที่เดิมกลับบ้าน
ตอบว่า
อุ้ยอุ้ย
กลับบ้าน
I'm here บอก
ไปเดินไป
พี่โอ
ทางไหนอะ
ทางนู้นไปทางนู้นไปทางนู้นไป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 ช่างหัว
เรายัง quest เราไม่เสร็จเลยนะ quest เรายังไม่เสร็จเลยนะ
เราเหลือถ่ายรูปซิงค์แล้วนะเฮ้ยเรากินยาวแล้วกลัวอะไรวะโห
เออเรากินยาแล้วนี่นาโอ้โหกลัวกันหมดเลยอ่ะ
จริงเหรอ จริงเหรอเข้าห้องน้ำทางซ้ายไหมล่ะห้องน้ำอ่ะเพียบเลยซิงค์อ่ะเนี่ยเห็นปะเห็นเห็นซิงค์แล้ว
ป้าเด็บปะ
แล้วมีอะไรมั่ง
เต็มเลย
เปิดเปิดสิ
มีมีอะไรมั่งอ่ะ
เอาไม่เปิดอ่ะ
เปิด
ไม่เปิดเลยสักอันเนี่ยกลัว
ใครที่จะเข้ามา safety แล้วก็เปิดแต่แรก
คือพี่หาแต่ที่เปิดไฟอย่างเดียวเลยตอนแรก
มันมีอะไรมั่งพี่โอสตี้แล้วก็อะไรบ้างถ่ายรูปผี
แต่รูปผีเอาอยากถ่ายเหรอเอากล้องไปดิ
ถ่ายไปยังอ่ะ
เอ้ยรอบนี้ไม่มี dirty ป่ะวะ มีแต่ถ่ายรูปผีแกเจออีเวนต์หอมเจอแล้ว
ไม่มี
อ๋อ
น่าจะถ่าย
dirty มีปะตกลง
ไม่น่าจะมีนะ ตอนนี้ขาดอย่างเดียวขาดถ่ายรูปผี
แต่ตาหน้าพี่จะเอากล้องมาสองอันจะเอามาสีเลย
เดี๋ยวกูเอาเกลือมาเผื่อหอม
ไม่มีก็ไปห้องอื่นสิ
เอาไปทางไหนอ่ะ
ไปถ่ายรูปผีถ่ายรูปผี
เฮ้ยเฮ้ย
งั้นไปกลับไปห้องเดิมไหมล่ะไปถ่ายรูปผี
อันนี้อันนี้นี่
มันเหลือถ่ายรูปผีหอมจำได้
นี่ห้องนี้นี่ เหลือแค่ถ่ายรูปผีไม่มีรูปจริงใช่ไหม
เออ
มีปะ
เราต้อง
นี่ไปดีป่าวะ
ต้อง
ไปทีมไหม
ไม่มีไม่มี
ไม่อยากไปเลยแล้วแล้ว
เอากล้องไป
พี่
สรุปผีผีอะไรผีอะไรนี่ผมดูก่อนอ่า Spirit Box
ยังไม่ได้ได้ใส่เลยอ่ะ
Ghost Writing อ่า
เดี๋ยวอีเวเดนอันที่สองคืออะไรอ่ะ
โอนี้ เออไปแล้วสัตว์
เหี้ยวันนี้เหรอ
ไปแล้วไปเจอกันลาก่อน
หอมนะ
โอ๊ยไปด้วยดิรอด้วย
เอาวิ่งคนแรกเลย
ผมเห็นว่าโอนี้ทีผมก็ไปเลยนะ
ทำไมอ่ะ
ไม่ใช่โอนี้ดบดนนะเว้ย
ทำไม
ฮะ
อ้าว
เออ
อ่ะ
ดูมัน
ไอ้
พัน
ทำ
ปังเนี่ย
ห้า
ถ่ายรูปแม่ง
เอาเคยกดถ่ายรูปไปแล้ว
สู้เหรอขาแม่ง
โอนี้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 
มีรูปด้วยเหรอ
มีเหรอ
เดี๋ยวดูดิมีอะไร
แต่ไม่ค่อยเฮี้ยนเลยเนาะ
ไหนวะกูไม่เห็นรูปผีเลย กูเห็นแต่
ไม่ได้รูปหลักฐานหายเลย Ghost Writing ก็ไม่ได้
พี่ถ่ายไปแล้วไง
แต่มันแต่มันไม่ขึ้นว่าเป็น Ghost Writing มันนี่เขียนไว้เว้ยพี่
เอ้า อะไรอุตส่าห์
เออมันไม่
ถ่ายใหม่
ถ่ายขนาดนี้
มันไม่ขึ้นเดี๋ยวต้องถ่ายใกล้กว่านี้
มันถ่ายแบบเห็นไม่ชัด
ไม่รู้อะ
มันเบลอๆอาจจะเป็นหนังสือเล่มอื่น
ไม่มันง่ายอ่ะ
อะไรวะเนี่ย
อะไรกันครับเนี่ย
ถ่ายให้เห็นชัดๆทำไมไม่ได้งง
โอ้ผู้ชันสวยโอ้ถ่ายถ่ายผู้ชันสวยผู้ชันสวย
มีกล้อง มีกล้องที่ดีกว่านี้ไหม
ไม่มี
ไปซื้อเองป่ะ
นี่ เอช ดี นะ
อ่ะสรุปอันแรกคืออะไรนะ อี เอ็ม เอฟ level ห้า
เป็นห้า
อันที่สองอ่ะ
อันนี้เอามาทำไมวะเนี่ย
อันที่สองเป็น Ghost Writing
ห่วยแตกที่สุด
อ่าฮะแล้วอันที่สามอ่ะ
Spirit Box
Spirit Box
แย่ที่สุดเลย
พี่โอเวลามันติดเฮ้ยนี่ไงนี่ไงผียังอยู่ในห้องเนี่ยมันขึ้นสีเขียวเนี่ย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 
โอเค ไหนไหนไหน ไหนไหนไหน ดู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 เปิดดูรูปดิเปิดกล่อง
ขีดยาวๆอยู่เห็นว่าเนี่ยที่ปังติดอะ
ดู ดูกล้องดูกล้องไม่มี
เปิดเปิดดูกล้องไม่ขึ้นเหรอ
เนี่ยนะกล้องเนี่ยกล้องนั่นแหละ
โยนี้มึง
ไม่มี
เมื่อกี้มันเพิ่งเดินผ่านไปสองรอบ
ดูตรงไหนผมรู้ไม่เป็นอ่ะ
เออดู
นี่ไงไฟแดงๆขีดๆเนี่ยเนี่ยมันขึ้นซีด
เนี่ย เนี่ยปัง
ขึ้นสีเขียว
เนี่ยเนี่ยขีด
ดูในแมปดิ
แล้วเนี่ย
ขีดขีด
เขียวเขียวขีดขีดยาวๆเห็นไหม
ไหน
ขวาล่างสุด
ที่ปังติดไว้อะ
เนี่ยนะ
ขวา
ตรง
เออ
ล่างขึ้น
แมปหมอ
เห็นไหม
สีแดงแล้วถ้าเป็นสีแดง
ตรงแมปหมอ
ใช่มัน
เออ
นี่คือ
กระพริบอยู่เห็นไหม
อ๋อเออเห็นแล้ว
มันอยู่ในห้องนั้นน่ะ
กระพริบคือมันเดินผ่านอ่ะ
เออ
คือมันเหงาหรือเปล่าวะกูว่าผีตัวนี้เหงา
โอ้ motion sensor อันนี้ motion sensor ใช่ไหม
คริสโตคริสโตเฟอร์ซอมซอมไอไออันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยพี่โออันเนี้ย อันอันปุ่มแดงเนี่ย
โมเออ
คริสโตเฟอร์คริสโต
motion sensor นั่น
ถ้าเป็นอินฟราเรดก็จะเป็นอีกอัน
เฟอร์ทอมสัน
อ๋อที่อยู่ตรงแมปเนี่ยนะ
เออ
อืมขึ้นสีแดงแล้ว
อันนี้คือยาวๆนี่คือคลื่นสัญญาณไงถ้าใครแบบเดินไปแตะตรงสีแดงๆมันจะขึ้นเขียว หรือว่าเดินผ่านอะไรเงี้ย
โอ้
มันไม่อยู่แล้วอะ
โอ้โหค่าตั้งเยอะ ค่าอย่างเยอะเลยอ่ะแปดเจ็ด
อุ้ยเราไม่ได้สัก quest เลยอุ้ยนี่ไงได้ dirty water ว่ะ ต้องไปโหต้องต้องไปถ่ายทั้งรูปผีและรูปอันนั้นว่ะ
อ๋อเมื่อกี้ เอ๊ะ
อ๋อ
ก็เปิด
เมื่อกี้แล้วไม่เจอ
แต่หนูได้ หนูได้ witness a ghost event นะทำไมมันไม่ขึ้นให้อ่ะ มันก็ตอบหนูนะ
อ้าว
ไม่ไม่อีเวนต์ก็คือผีโผล่มาผีโผล่มาเห็นให้เห็น
ไม่ติดสักอันเลย อ๋อเออมันยังไม่มันยังไม่ล่าเลยเธอ
เออเราต้องไปอีกรอบใช่ไหมสรุป
เออนะ
ยังไม่ทันจุดเต้า
เราเหลือตั้งแปดสิบเก้าสิบเอง
ผมถ่ายรูปเล่นไปแล้วอ่ะเดี๋ยวกล้องกล้องจะสูดแล้วตอนนี้
พี่เหลือสอง
อ้าว
ผมเหลือศูนย์
กล้องกล้อง
ผมถ่ายเล่นไปแล้ว
ปังถ่ายว่าล่ะปังเอากล้องพี่ไปถ่ายปะ
แต่ทายถูกก็ได้สามสิบแล้วนะ จะเอาไงอ่ะ จะไปหรือจะอยู่
นั่นสินะ
ไปโรงพยาบาลปะไปไปโรงพยาบาลเดี๋ยว
แต่ถ้าทำเออปะปะปะ
โรงพยาบาลก็ได้ โรงพยาบาลโอนี้
กูได้ไฮไลท์ตัดลง story แล้ว ตอนที่เราโลกอะตอนที่แบบว่าตอนมันเขียนอะ
โรงพยาบาลโหดกว่านี้เลย
มันแหก
เออเราก็แห่ใส่เรา